โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครเจ้าหญิงแห่งชุดเครื่องแบบทหารนะครับ ก็ตัวละครนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อนี้หรือว่าจริงๆแล้วเขาชื่ออะไรนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ผมไม่เคยดูแล้วก็หาข้อมูลมาได้แค่นี้นะครับ ก็ถ้าใครรู้นะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าตัวนี้นะครับชื่อว่าอะไรเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรา มาดูกันที่ stat ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นธาตุ Dark เนาะแล้วก็ค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ damage นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับเก้าร้อย แล้วก็วินาทีการโจมตีนะครับอยู่ที่ หก วินะครับระยะ ห้าสิบ damage boost นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวนี้โอเคครับตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับค่าวางเริ่มต้นนะก็อยู่ที่ ห้าร้อย นะครับผมนี่เลย วางไปก็จะเป็นดาบหมุนๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ท่ายืนก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวละครจาก StarPass เนาะก็ที่ผมรีวิวช้าก็เพราะว่าตัวละครนี้นะครับเพิ่งมี damage นะครับเพิ่งมี damage เป็นของตัวเองนะครับเพิ่งมีแอนิเมชันเป็นของตัวเองเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ ตัวละครนี้นะครับเป็นแอนิเมชันของตัวละคร StarPass ขั้นที่หนึ่งเนาะ ซึ่งมันจะ damage เดียวกันเลยนะครับ โอเคซึ่งตอนนี้นะครับก็เพิ่มทางด้านของ damage แล้วก็แอนิเมชันของเขามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันเลยดีกว่านะครับ การโจมตีนะครับก็จะเป็นการโจมตีแบบ Circle เอ โอ อี นะครับวงก็ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ เป็นการเหมือนใช้ดาบหรือเปล่า ดูใหม่อีกรอบครับ เป็นการน่าจะใช้ดาบที่หมุนรอบๆตัวเขานะครับ โอเคแต่ดาบมันน่าจะยังไม่ไปนะครับ น่าจะใช้ดาบรอบๆตัวนะ นะครับอัพขั้นแรกนะครับใช้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ damage จาก หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับเพิ่มเป็น ห้าหมื่น ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ สี่พัน นะครับ damage จาก ห้าหมื่น นะครับเพิ่มเป็น เก้าหมื่นห้าพัน แล้วก็ขั้นต่อไปครับผมใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ damage จาก เก้าหมื่นห้าพัน เพิ่มเป็น สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ วินาทีการโจมตีนะครับจาก หก วิเพิ่มเป็น เจ็ด วินะครับระยะ ห้าสิบ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย โอเคครับผมก็จะตีเป็น Full เอ โอ อี เลยนะครับ โอเค มันเป็นเหมือนหลุมดำนะโอเคแล้วก็ระเบิดมาประมาณนี้นะครับ เอฟเฟกต์ก็สวยใช้ได้เลยนะ นี่ครับผมระเบิดอย่างนี้เลยโอเคครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับ damage จาก สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเพิ่มเป็น เก้าแสนสองหมื่น ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสน นะครับ damage จาก เก้าแสนสองหมื่น นะครับเพิ่มเป็น สามล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น นะครับผมระยะจาก หนึ่งร้อย นะครับเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยสิบ โอเคครับอัพตันที่เรียบร้อย มันคล้ายๆเหมือนหลุมดำ โอเค ก็มีขึ้นคำว่า สองร้อยแปดสิบ ซึ่งไม่รู้มันแปลว่าอะไรนะ ก็ใช้ได้เลยครับผมอ๋อผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันตีแอร์ด้วยนะครับ ก็เป็นตัววางพื้นนะครับ แต่ตีแอร์ด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ก็โอ้โหตีแอร์ได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ก็ตัวละครนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ก็นะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ ตัวละครนี้ก็วางได้มากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับ นี่เลยนะ วางเยอะๆดาบก็จะหมุนอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้ damage อยู่ที่สามล้านแปดแสนนะครับ มาเดี๋ยวเรามา buff กันเลย โอเคครับ damage นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบสาม ล้านนะครับผมโอเคก็ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผมก็อัพไม่ถูกเกินไปไม่แพงเกินไปนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ อัพไปทั้งหมดอ่าห้าขั้นนะครับโอเค ถือว่าเป็นตัวที่เก่งใช้ได้เลยนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ